สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค เอ็ม รถบรรทุกมือสองครับ ก็วันนี้เราไม่ได้มารีวิว ไม่ได้มาขาย วันนี้เรามาส่งมอบรถกันนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะว่ามีคันไหนรุ่นอะไรกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ก่อนไปฝากกระทืบไลค์ให้กันก่อน กระทืบไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ เออ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจด้วยด้วย ก็โอเค เราไปชมบรรยากาศกันเลย
หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามขอบคุณมากค่ะ
นี่ก็จะเป็นรถที่เรา ส่งมอบวันนี้นี่นะครับ คันแรก อ่า สภาพก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้ว ส่งมอบ กันวันนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยเนาะ ออกจากเราไปนี่สวยทุกคันเลยครับ ขอบอกเลย อ่า ตู้แบบ คลีนๆเลยครับ สีขาวสวยๆเลย ประมาณนี้เนาะ สำหรับคันแรกวันนี้ มาพร้อมกับโบเลย
หนึ่งสองสาม รูปนะคะหนึ่งสอง สามโอเค ขอบคุณมากมากค่ะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้เราจะพาไป ลูกค้าพาลูกค้าไปรับรถที่อู่นะคะ ลูกค้าสะดวกรับรถที่อู่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็มีนายช่างมาด้วยนะครับ เป็นคนขับรถให้ ขอบคุณนายช่างด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงอีกอู่หนึ่งแล้วเนาะ พอดีลูกค้าสะดวกรับรถที่อู่นะครับ เพราะว่าเราย้ายรถให้ไปไม่ทันเนาะ ก็ตอนนี้กำลังนี่ เปลี่ยนป้ายทะเบียนให้ลูกค้าอยู่ แล้วก็เซลล์ก็เดี๋ยวจะติดป้าย number รถเนาะ เป็น number ที่เราจะจับรางวัล ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันว่าเป็นยังไง ไปเลย นี่คันนี้ก็เป็นคันที่สองของวันนะครับ ที่เรามาส่งมอบกันเนาะ อ่า นี่ลูกค้าก็จองไว้ตั้งแต่ช่วงโปรโมชั่นสิ้นปีที่แล้วนะครับผม วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีมารับรถเนาะ
อ๋อเขามอไปได้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับไป กลับไป ไปตรวจอีกที่ไฟโชว์ที่ร้านอีก
เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกค้าขับไปที่ไหนต่อเลยครับเนี่ย
สกลนครครับผม
อ๋อวิ่งไปสกลเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ รับรถเสร็จวิ่งไปสกลนครต่อเลยครับ สภาพคือพร้อมวิ่งงานเลยครับซื้อรถกับเราที่นี่ ก็อย่างที่บอกไปในทุกคลิปนะครับว่า ออกรถไปวิ่งงานได้เลยเนาะ ก็นี่ครับคันนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวอย่างเนาะ ประมาณนี้
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง นะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งส
โอเคครับ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการส่งมอบรถคันนี้เนาะเดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะส่งมอบกันเนาะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงส่วนสองคันแรกก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราชมอีกคันหนึ่งครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงโอเคครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคันสุดท้ายของวันนี้เนาะที่เราจะส่งมอบกันก็เป็น Hino Victor ครับดูสีตู้ครับ ม่วงๆเลยอ่า เราถ่ายรูปส่งมอบรถกันเนาะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะผมแล้วก็
โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถวันนี้เนาะก็ส่งกันยันดูฟ้ามืดเลยดูจะมืดอยู่แล้วเนี่ย เราส่งกันทั้งวันเลยครับวันนี้สามสี่ห้าคันได้มั้งใช่ไหมพี่
ใช่
ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบรรยากาศการส่งมอบรถก็ถ้าใครมาซื้อรถกับเราก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็กลางวันก็จะร้อนๆหน่อย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์กันด้วยนะครับ แล้วฝาก Subscribe ปุ่มข้างล่างนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ไปกันแล้วครับ สวัสดีครับ